แต้มแรกนะครับทุกคน
กับชะโดป๊อก
เก็บ หมานแล้วครับทุกคนหมานแล้ว มาครับทุกคน วันนี้มาปักเบ็ดนะครับ เหยื่อลูกออสนะครับเหยื่อลูกออส เนี่ยครับเหยื่อที่ใช้ เบ็ดประมาณ45หลัง ยันไปสิ
อุ้ยปลาดุกโอ้โห
อ๋อยกขึ้นมายกขึ้นมาดู
โอ้โห
อ๋อทำไมไม่ดิ้นอ่ะ เอายกขึ้นมายกมาดูสิ
โอ้โห ทำไมมีรอยกัดด้วยอ่ะ ทุกคนดูดิ
โอ้โห
โอ้ปลาดุกใหญ่ด้วยครับ
ปลาดุกยังไม่ตุยนะนี่
โอ้
จะโดกัดครับทุกคน
โอ้ดูดิครับ
ดูรอยฟันครับ
โอ้โหดูรอยแพะดิ
ดูรอยฟันดูรอยฟัน โอ้โหชะโดโหดมาก
มาใส่เบ็ดนะครับปลาดุกกินแล้วชะโดก็กัดต่อนะครับดูนี่
ปลาดุกตัวใหญ่มากนะครับทุกคน
ตัวดุก
โอ้โหครับทุกคนครับ
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ดูขึ้นมาดูขึ้นมา
เฮ้ยชะโดชะโดเร็วเร็ว
โอ้ เก็บกู้เบ็ดกับลูกชายนะครับทุกคน
เอาเลย รีบเก็บรีบเก็บแช่เก็บแช่เก็บแช่
ชะโดติดเบ็ด
มาดูลายครับมาดูลายชะโด
โอ้โหอีกนิดเดียว
อย่าลูกออสครับอย่าลูกออส
เจ็ดนี่ อ๋อเกือบขาดเบ็ดพ่อ
พ่อไม่เห็นหรอเมื่อกี้เบ็ดเกือบจมเนี่ยเจ๊ก็เลยรีบเอา
เมื่อคืนนี้ปลาดุก โดนหลังนั้นนะครับ ขาดครึ่งครับทุกคน อ่ะลุ้นดูครับว่าจะได้กี่ตัวครับ เนี่ยแต้มแรกครับทุกคนยกขึ้นดูที่รู้
อันตรายจัด กัด
ยกเบ็ดยกเบ็ดยกคันเบ็ด
นี่ครับ
นี
สวยง่าม
แต้มแรกนะครับทุกคน
กับชะโดป๊อก
เก็บ
นี่ครับอันนี้ปลาช่อนไม่ถึง
โอ้โหดูหลังนี้ครับทุกคนดูโอ้โห หลังนี้ครับทุกคน
ใหญ่ไหมนะ
อันนี้ปลาช่อนนะครับ ใสสวยใสสวยเอาดูลูกชายเอาเร็วๆเอายก
หลังนี้ตัวน้อยมากเลย
ให้ลูกชายคือเอาวางไว้ก่อน
อือป้า
หลังนั้นด้วยเก็บให้หมดเลยเด้อ
อ๋อตัวโคตรน้อยอ่ะ
เอาอีกหลังหนึ่งล่ะยกที่
เดี๋ยว ในหลังนึงอยู่ไหน สองหลังก็นั่นไง
เดี๋ยวลูกหลังนี้ครับทุกคน
แต่หลังนี้ไม่แน่ใจ
หลังนี้ ใสสวยครับทุกคน เมื่อคืนนี้ก็ติดนะครับหลังนี้ เอ้ยคันจมเลย นี่ทุกคน ใสสวยครับใสสวย เดี๋ยวให้ชมครับทุกคน เนี่ยหลังหนึ่งครับมีอาการครับทุกคน สองหลังติดนะครับทุกคนนี่ ปลาอะไรครับมาลุ้นกัน โอ้ปลาช่อนครับทุกคนโอ้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนครับปลาช่อนโอ้ สวยงามครับสวยงาม อึ๊บ นี่ครับนี่ครับ นี่
ปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อนปลาช่อน ลูกชายตกเบ็ดนะครับนู่นลูกชาย สองหลังติดครับนี่
หลังนั้นดี
ดูเลย หลังนี้ก็โดนครับ นี่ อุ้ย เห็นไหมครับทุกคน
แกได้เฉย
อึ๊บลูกนี้ หลังนี้ลูกชายใส่นะครับ สองหลังติดครับทุกคน ใส่เท่ากันเลยหมานแล้วครับทุกคนหมานแล้ว โอ้ยหลังนี้เหยื่อยังอยู่นะครับทุกคน โอ้ย ดูหลังนี้ครับทุกคน โค้งเลยครับโค้งเลย หลังนี้ก็ยังอยู่นะครับเหยื่อ แต่ดูหลังนี้ครับทุกคน ปลาอะไรครับปลาอะไร ดูคันเบ็ดสิครับ โอ้ ปลาอะไรครับทุกคน คันเบ็ดจมเลยครับ อุ้ย โอ้ปลาช่อนปลาช่อนครับทุกคน ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ นี่ สวยสวยหมานแล้วจ้า โอ้ปลาสวยเลยครับ ใสงามมาก ใสเท่ากันหมดเลย ไม่ได้หมานมากนะครับแต่ว่าก็พอได้นะครับ ให้ดูอะไรครับทุกคนเห็นไหมครับ ดูครับ นี่ผลงานพี่โดครับ เนี่ย ขาดครึ่งครับทุกคน แสดงว่าหมายที่เราใส่เบ็ดนี่ปลาชะโดเยอะนะครับ หลังแรกเลยเมื่อเช้าได้มาหนึ่งแต้ม เมื่อคืนนี้ปลาดุก ตัวใหญ่กว่านี้ครับ ขาดเหมือนกันครับ ปลาดุกติดเบ็ดแต่ว่า ชะโดมากินนะครับขาดเลย มาชมผลงานเช้านี้นะครับพ่อกับลูกชายนะครับ ทั้งเบ็ดฝรั่งทั้งเบ็ดคันนะครับทุกคน ผลงานจะเป็นยังไงดูครับ นี่ปลาอยู่นี่ ฮ่า
อุ้ยหนักมากเลย
ไหน
ชะโดตัวหนึ่งครับ
ชะโดตัวหนึ่งแล้วก็ช่อนอีกสี่นะครับทุกคน
นะครับ
เนี่ยเบ็ด เนี่ยลูกออส เหยื่อนะครับ เบ็ดฝรั่งด้วยครับ
ไป